สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับบางท่านนะครับที่เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับ มันไม่มีไอคอนนะครับบน Desktop เลยนะครับทำยังไงนะครับ หากเปิดขึ้นมาแล้วมีลักษณะเนี้ยนะครับท่านจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ปกติแล้วใน Windows 11 นะครับท่านสามารถที่จะซ่อนไอคอนนะครับต่างๆนะครับบน Desktop ได้นะครับ ถ้าเปิดเข้ามาแล้วนะครับไม่เจอนะครับก็ให้ท่านนะครับคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็ไปที่เมนู View นะครับ View นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมานะครับ มันจะมีตรงเนี้ยนะครับ Show Desktop Icon นะครับจะสังเกตว่าตัวนี้มันไม่ได้ถูกติ๊กอยู่นะครับ เวลาเปิดเข้ามานะครับ ท่านก็เลยมองไม่เห็นนะครับไอคอนของท่านนะครับ ให้ท่านติ๊กตัวนี้นะครับคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะโชว์ไอคอนขึ้นมานะครับโชว์ไอคอนขึ้นมานะครับ ทีนี้หากท่านไม่ต้องการที่จะโชว์นะครับ ท่านก็คลิกนะครับปุ่มเมาส์ ที่ว่างๆนะครับนะ แล้วก็ไปที่เมนู View เหมือนเดิมนะครับนะจะสังเกตว่าตัวนี้มันถูกติ๊กอยู่นะครับ ก็คือมันถูกใช้งานอยู่ ก็คือให้มันโชว์ Desktop Icon อยู่นะครับ แต่ถ้าท่านติ๊กตัวนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อติ๊กตัวเครื่องหมายบวกมันออกนะครับ นะ ตัว Desktop Icon ต่างๆนะครับ ก็จะหายไปนะครับหายไปที่จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ แต่เราซ่อนมันไว้แค่นั้นนะครับ จะเปิดก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ ไปที่ View นะครับ แล้วก็ไปที่ Show Desktop Icon นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากนะครับสำหรับที่ท่านอาจจะมีปัญหาเวลาเปิดเครื่องเข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่เจอไอคอนใด ๆ เลยนะครับ บน Desktop นะครับ ก็ลองไป ทำแบบนี้ดูนะครับนะ ก็อาจจะทำได้นะครับนะหรือถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ